เมื่อกี้เธอตั้งเหมือนเมื่อกี้เลยเหรอ
ไม่กำลังงง
เอามันยังไม่ต้องไปจับผิดเดี๋ยวค่อยไปจับผิดเอาสมการที่ถูกก่อนแล้วพอหาที่ถูกได้แล้วจะรู้เมื่อกี้ผิดยังไง หาได้ไหมครับสมการ เพื่อหาปริมาณคาร์บอน ตัวนี้หนักเท่าไหร่40มี x โมกี่กรัม ก็มวลเราต้องตั้งสมการอย่างนี้ก่อนมวลคาร์บอนส่วนมวล ทั้งหมด ต้องเท่ากับ84ส่วน100ถูกไหมครับทีนี้มวลคาร์บอนก็คือ เนี่ย มวลโมเลกุลมันคือ40ใช่ไหมครับ40คือมวลทั้งหมด ก็ 40x ถูกไหม ตรงนี้หน่วยเป็นอะไรนะ 40x เป็นกรัม มวลทั้งหมดบวกกับ อันนี้1ลบ x คูณ30เนี่ยนี่คือสมการข้างล่างหน่วยเป็นกรัมแล้วนะ ข้างบนก็มวลเฉพาะคาร์บอนครับก็คือ 36x บวก เท่าไหร่24 1ลบ x คูณกับ24นี่คือกรัมของคาร์บอนถูกไหม กรัมทั้งหมดอย่างนี้ถูกไหมครับเนี่ยสมการต้องเป็นอย่างนี้เราจับหารกัน นี่คือที่ถูก เป็นไง บางคนเห็นแค่นี้ก็จะอ้วกแล้วเอามาคูณกระจายกันอันนี้เป็นเลย30ลบ 30x แล้วก็มาจัดการกับ 40x ข้างหน้าก็กลายเป็น 10x บวก30อ่ะเทอมบนก็ทำเหมือนกันแล้วถ้าเราย้ายคูณไปคูณมาใช้เวลาโซตรงนี้ประมาณ อย่างน่าจะ30วิอย่างเร็วนะเร็วสุดก็น่าจะใช้เวลา30วิเร็วๆนะแต่ถ้าอย่างช้าคนไหนแก้สมการไม่คล่องก็สักนาทีกว่าๆแล้วก็จะตั้งเสร็จ เอาไปแทนค่า ตก2-3 นาที เนาะ มาดูวิธีลัดกันอันนี้ไปแก้เองนะลูกพี่บอกวิธีทางไปแล้วนะ มาดูวิธีลัดครับ วิธีลัดนะครับพี่ลบไปแล้วนะ วิธีลัดคืออย่างนี้ครับถ้ามองอย่างนี้นะ อันนี้มีคาร์บอนกี่เปอร์เซ็นต์คือเราต้องมองไปว่าโจทย์มันชี้นำมาไปทางไหน โจทย์มันชี้นำไปที่เปอร์เซ็นต์คาร์บอน ถ้าโจทย์ชี้ไปที่เปอร์เซ็นต์คาร์บอน อันนี้เขาเรียกว่าสิ่งที่โจทย์ชี้นำนะ ให้เราคิดเอาสิ่งที่โจทย์ชี้นำมาคิดแต่ละตัวก่อน อันนี้เปอร์เซ็นต์คาร์บอนเท่าไหร่ครับ ไม่ต้องเป็นแทน x แล้วไม่มี x แล้วข้อนี้หมดไป36ถูกไหมส่วน40กี่เปอร์เซ็นต์ 90% เร็วไหม อันนี้24ส่วน30กี่เปอร์เซ็นต์ 80% คาร์บอน80 90% คาร์บอน เฉลี่ยออกมาแล้วได้กี่เปอร์เซ็นต์คาร์บอน90กับ80เฉลี่ยออกมาแล้วต้องได้ 84% คาร์บอนถูกไหมครับค่าเฉลี่ยใกล้ใครครับ ใกล้80แปลว่า80ต้องเยอะกว่าอันนี้ห่างเท่าไหร่ ห่าง2ห่าง4อันนี้ห่างเท่าไหร่ ห่าง6แล้วก็ต้องคูณก็คือเป็น3ต่อ2ถูกไหมครับอัตราส่วนคือ3ต่อ2คือพี่ทำเป็นสัดส่วนอย่างต่ำนะแล้วเราต้องไขว้ถูกไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วตัวล่างจะต้องเยอะกว่าตัวบนไขว้กลับอย่างนี้ ไขว้กลับมาอย่างนี้ ถูกไหมครับ แปลว่ามันต้องแบ่งเป็นทั้งหมดกี่ส่วน วิธีที่เคยสอนไปแล้วทีนึงจำได้ไหม แบ่งเป็นทั้งหมด5ส่วนทั้งหมดตรงนี้1โมล1โมลแบ่งเป็น5ส่วนส่วนละ 0.2 ตัวนี้เอาไป3ส่วนตัวนี้คือตัวนี้ก็แปลว่ามี C2H6U 0.6 โมล แล้วก็มี C3H4 อยู่ 0.4 โมล รวมกันเป็น1โมลพอดีอัตราส่วนก็มาเป็น3ต่อ2ตามนี้ไงครับไขว้มา3ต่อ2นะครับ ถ้าอันนี้ 0.6 โมลได้คาร์บอนไดออกไซด์กี่โมล ก็ 1.2 โมล อันนี้ได้คาร์บอนไดออกไซด์กี่โมลครับ ก็ 1.2 โมลเช่นกันถูกไหมครับมัน3อ่ะ C ค่อย3รวมแล้วคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหมดกี่โมลครับ 2.4 โมลเขาถามกี่ลิตรที่ STP ก็ 2.4 คูณ 22.4 เข้าไปเราคิดเลขก้อนนี้ก้อนเดียวดีกว่าไปแก้สมการไหมครับ 2.4 คูณ 22.4 ตั้งคูณยังไงมันก็ไม่เกิน 15-20 วิต้องได้คำตอบแล้ว ได้ 53.76 นะครับ บางคนขี้เกียจคูณพี่ก็มีวิธีบวกเลขอย่างเร็วให้นะ ตรงนี้ใครไม่เข้าใจบ้าง ไอ้ตรงนี้พี่ว่าไม่งงอยู่แล้ว แต่ไอ้ตรงเนี้ย คือวิธีเทพ คิดกันพอมองแล้วข้อนี้แทบจะไม่ต้องคิดไม่ต้องทดเลยนะ ตอนพี่ทำข้อนี้พี่ไม่ได้ทดเลย มองตรงเนี้ยมองสัดส่วนออกปุ๊บตรงนี้คิดในใจได้ ทดแค่ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ไม่ได้ทดอีกเหมือนกันตรงนี้เดี๋ยววิธีคิดเร็วๆให้ ตรงนี้ลบนะครับ วิธีคิดตรงนี้เร็วๆโดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาทดเลขก็คือเธอมอง 2.4 เป็น 2.0 บวก 0.4 นะครับแล้วเธอคูณด้วย 22.4 ข้างหน้าถ้าเธอแยกตัวประกอบอย่างนี้ทุกคนดูครับแยกตัวประกอบเราจะคิดเร็ว เพราะมันเลขมันง่ายขึ้นเยอะเลยเธอดูดิโอ้อันนี้คูณมาได้เท่าไหร่ครับ 44.8 ใช่ไหม ไม่ต้องทดอยู่แล้วตรงนี้ใครทดตรงนี้ก็บ้าแล้วอันนี้คูณเข้ามาได้เท่าไหร่ครับ 8.96 ถูกไหมอันนี้มันจำได้อยู่แล้วเลขนี้แล้วเราก็จับบวกกันในใจครับเนาะ ได้ 53.76 พอดี ส่วนข้อนี้เร็วมากถ้ามองวิธีนี้ประมาณ30วิเสร็จ โนทันนะครับได้เข้าใจทั้งสองวิธี เลือกใช้วิธีหนึ่งซึ่งแนะนำวิธีหลังมันจะเร็วกว่า วิธีแรกเผื่อแก้สมการผิดตั้งสมการผิดนี้จบเลยนะมาดูข้อ55ข้อนี้ยากพอสมควรนะครับ ให้เวลาคิด3นาที